ได้ยินครับได้ยินคู่ไหมคะ
เชิญเลยครับผมเชียร์ด้วยกันไหมครับ
ไม่ได้ชื่อตุ่ม
เนี่ยพอมาอย่างนี้คนเลย
อัน นี้ตุ่ม
โอ้ยไม่ต้อง
แต่งเลย
เล่นด้วยเอง
กลัวเพื่อนแซว
ไหมคะพี่มิวแต่งเลยไหมคะ
ฮะ
อ่ะก่อนแต่งเราต้องเคลียร์ก่อน
แต่งเลยเหรอ เขียนเรื่องไหนดีอ่ะ
อ่ะ เห็นพี่มิวเห็นข่าวแล้วอยู่แล้ว เพราะว่า
เห็นแล้ว
ยังไงคะเพราะคนไปเดาว่าเป็นคู่คุณที่เขาทำนายทายทัก
มันก็ สายมูแหละก็มอม้ามันก็มีหลายมอม้าเหมือนกัน
เอ อ
แต่ว่าไม่รู้เหมือนกัน
แล้วมอมิวเป็นยังไงของมอมิว
มอมิว happy ครับ
เออ
ก็ตามที่คอมเมนต์ไปเลยก็รักกันดีครับผม
แปลว่าตอนแรกตกใจไหมอ่ะเพราะว่าพอเขาทำนายมาแล้วคือมันกลายเป็นว่าคนโยงมาที่เรากันเยอะมากเลย
ตอนแรกก็แบบเหมือน ตอนแรกที่ผมรู้ครับเป็นคนที่รู้จักส่งมาให้แล้วก็เลยลองคลิกเข้าไปดูแล้วเหมือนที่คุณหมอเขาดูอ่ะเป็นคนอื่นด้วยนะ ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเหมือนเป็นแบบเป็นถ้าเป็นผู้สาย
สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีบัตรแล้วนะครับ
ผู้ชายผู้ชายอ่ะเป็นรอเรือ แต่ถ้ามอมาเป็นผู้ชายผู้หญิงแต่บางคนก็แบบ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีบัตรแล้วนะครับขึ้นสู่ด้านบนโรงละครได้เลยนะครับ
ตีความไปไงเราก็รู้สึกว่าอ่ะงั้นเราแบบ
อีก 10 นาทีการแสดงด้านบนจะเริ่มแล้วนะครับ
เรา เคลียร์ฝั่งเราแล้วกันว่าฝั่งเรารักกันดีจริงๆอะไรเงี้ยครับ
ประตูด้าน บนจะปิดทันทีนะครับ
คือก็เลยเข้าไปตอบเพื่อให้แบบชัดเจนไปเลย
จะสามารถเข้าสู่ที่นั่งได้ตามช่วงเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นนะครับ
ชัดเจนไปเลยก็เดี๋ยวแบบคนว่าเฮ้ยมิวตุลเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ก็อยากบอกว่า happy ครับ
แล้วเราคุยกับคุณตูนบ้างไหมคะ
เขาเป็นคนส่ง
คุณตูนรับรู้ข่าวสารบ้างไหม
เขาก็ส่งให้ผมดูเนี่ยแหละ <laughs> รู้ก่อนผมอีก
หมายถึงเขาส่งให้เพื่ออะไรเพื่อแบบว่าเอ้ยยังไงเหรอ
เออเนี่ยเขาแบบเห็นมีคนเขาไปเดากันนี่อะไรเงี้ยก็เลยเข้าไปดูว่าเป็นยังไงก็ไม่มีอะไร
จริงๆด้วยความที่เราก็เชี่ยวชาญทางด้านศาสตร์ตรงนี้แล้วเรามีไปเช็คไหม
จริงๆนะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับผมก็ที่บ้านก็ดูให้อยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องให้คนอื่นดูให้หรอก
อันนี้เจอเครียดอีกเจอทักหนึ่งก็เครียดเลยดิ
อะไรนะครับ
เจอทักหนึ่งก็เครียดเลย
คือทักคือตัวผมไม่ค่อยเครียดหรอกแต่ว่ากลัวแบบเหมือนหลายๆคนเข้าใจผิดครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีบัตรแล้วนะครับรีบขึ้นด้านบนโรงละครเลยนะครับ
แบบแฟนๆก็รู้สึกว่าอุ๊ย
การแสดงด้านบนกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ
ทำไมต้องมีคนมาเข้าใจผิดด้วยอะไรเงี้ย
หลังจากการแสดงเริ่มจะสามารถเข้าสู่ที่นั่งได้ตามช่วงเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นนะครับ
ก็อยากจะบอกเรื่องการดูดวงที่บ้านก็ถนัดเหมือนกัน ไม่น่ามีปัญหา ที่บ้านเขาไม่ซีเรียสเลยครับที่บ้านเขาก็ดูของเขาอยู่แล้ว
จริงๆมิวรู้สึกไงพอมันมีอักษรย่อใหม่แล้วมันก็มีคนเข้ามาเมนว่าเป็นเราแน่นอน
อยู่แล้ว
เหมือนเขาค่อนข้างมั่นใจอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือไม่รู้เหมือนกันชื่อมิวอาจจะเดาได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับก็เลยแบบเหมือนเล็งมาก่อน
เดี๋ยวนะ
<laughs> มันมีมอม้าใครบ้างอ่ะ มีพี่มิวนิษฐา
พี่มิวก็ยังจำ หรอ
มิว มีหลายมิวแล้ว มอม้ามีใครบ้างอ่ะ
อ่ะอย่างล่าสุดเราไปดูดวงของเราเองว่ายังไงบ้าง
ของเราเองเขาว่ายังไง
ก็ดีครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะดูเรื่องธุรกิจมากกว่าว่าตอนนี้ที่เปิดมาเนี่ยทิศทางมันไปทางไหนบ้างก็หมอดูก็บอกโอเคมากๆก็เลย happy ครับ
แต่ไม่ได้ดู
ไม่ได้ลง
ดวงความรักว่าแบบยังไง
ความรัก
คือเรื่
แต่งเมื่อไหร่เลิกดียังไง
องดวงความรักก็ได้แม่เขาดูตั้งแต่ตอนนี้แล้วแหละตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
ตัวพี่มิวเองจะมีการเลื่อน
เรื่อง
จัดงาน
เรื่องงานแต่งใช่ไหมครับคือด้วยความที่งานแต่งแต่แรกอะยังไม่ได้ลงวันเลยว่าส่วนใหญ่เขาก็ต้องไปดูฤกษ์ก่อน แต่ก็เหมือนแบบยังไม่ได้มีเวลาไปนั่งดูฤกษ์เลยครับนี่ล่าสุดเพิ่งไปดูฤกษ์ตั้งศาลที่คลินิกมา <laughs>
ธุรกิจ
ดู
เลยยัง
เรื่องอื่นก่อนอย่างเงี้ย
ฤกษ์เองก่อน
เออ
บวงสรวงตั้งศาลอะไรนี่ไปยืนพนมมือตั้งศาลนี่
อะไรอย่างเริ่มแต่งมันประมาณไหนที่เราไปดูข่าว
คือตอนแรกคิดว่าน่าจะช่วงปลายปีครับ แต่คิดว่าเหมือนถ้าตอนนี้มันกลางปีแล้วมันอาจจะเตรียมตัวไม่ทันก็คิดว่าถ้าเร็วสุดคงช่วงต้นปีหน้า แต่ว่าอาจจะต้องแบบขอไปดูฤกษ์ก่อนครับว่าเมื่อไหร่ดี
แต่ว่าพอ
อย่างข่าวนี้มันกระทบความรู้สึกเราสองคนไหม กับข่าวนี้มันกระทบความรู้สึกเราสองคน
มันกระทบความรู้สึกไหมคะ
ผมก็ไม่ค่อยของเขาก็เหมือนผมก็เล่าให้เขาฟังว่าแหละว่ามันเป็นยังไงบ้างคนเขาก็ตีความไปได้หลากหลายแบบแหละมอม้ามันก็ได้หลายมอม้านะก็เลยรู้สึกว่าไม่มีอะไรหรอก แล้วก็ไอตัวคอนเทนต์เองที่คุณหมอเขาดูมาก็ไม่ใช่ความจริงก็ไม่ใช่เราด้วยแหละ แต่คนบางทีเขาอาจจะแบบเหมือนเห็นพาดหัว แล้วก็อาจจะตีความไปเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าก็คือพอเลื่อนงานแต่งมันก็เลยคนก็ยิ่งแบบเป็นห่วงเป็นใยกันเยอะขึ้น
ใช่คนก็ยิ่งแบบ
อ๋อก็ขอบ
อยากบอกอะไรแฟนๆที่เขาแบบว่าเขาก็ตกใจเหมือนกันนะ
ก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆเลยที่คอยเป็นห่วงครับผมแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ารักกันดี happy จริงๆ ช่วงนี้ก็โฟกัสเรื่องงานครับผม แล้วก็โฟกัสเรื่องกำลังจะหนีเที่ยวอีกแล้ว ก็ดูแบบ <laughs> ดูตารางโรงแรมอยู่ว่าไปพักโรงแรมไหนดี
แป๊บนึงนะเขาจะฮันนีมูนก่อนแต่งงานไม่ได้ถูก
<laughs> คือปัจจุบันนะ นึกภาพไม่ออกเลยถ้าฮันนีมูนจะเป็นยังไง เหมือนฮันนีมูนกันทุก2 เดือนอยู่แล้วอะไรเงี้ย <laughs>
โอเคนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะครับขอบคุณนะครับ
แล้ววันนี้พี่ตุลไม่มา
คนสุดท้ายจริงๆ
ไม่ว่างครับ
ไม่ว่าถ่ายรูปกับพี่ตีก่อนนะ
เอาพี่ก่อน